ครับผม The Voice 5สัมภาษณ์โค้ชดาหลังซ้อมเสร็จ
ครับในช่วงเวลาที่ถ่ายทำรายการ The Voice อยู่เนี่ยนะครับก็มีบุคคลท่านหนึ่งนะครับที่มีอิทธิพลกับเราเป็นอย่างมากนะครับเขาก็คือ ทีมงานคนที่คอยตีเสลดนะครับเวลาที่เราจะถ่ายทำเนี่ยเขาก็จะมีคนตีไอ้เนี่ยตีเสลดแก๊บแก๊บอะไรเงี้ย
ก็คือตั้งแต่เห็นแรกๆแล้ว เหมือนไม่ได้นอนมาค่ะ
The Voice 5ทีมโค้ชดาผู้ช่วยโค้ชพี่แหลม จีน่าชมพูห้องเปียโนเทคนิคครับ
เดี๋ยวพูดอะไรวะ โอ้ยดูนะเอ็นโอจ้า สัมภาษณ์ ครับ
The Voice 5ทีมโค้ชกล้องผู้ช่วยโค้ชเล็ก แตงสองเทคหนึ่งครับ
แตงต้องแตงต้อง
ทีมโค้ชกล้องผู้ช่วยโค้ชเน็ต แต้งต้อง
ปกติคนตีเสลดตีเสร็จก็ทำหน้าที่ของตัวเองเสร็จก็ไปนะครับแต่คนนี้เขาไม่ไป เขาตีเสร็จเขาก็มีเต้นด้วยนะครับ
ทีมพี่สิงโตผู้ช่วยโค้ชบีปันสุขโค้ชได้ที่ห้องซ้อมครับ เบิร์ดโยเทคหนึ่งครับ เกิดอ้น ห้องเปียโนครับผม เบิร์ดโยห้องซ้อมครับ The Voice 5ทีมโค้ชดา ผู้ช่วยโค้ชแหละ ผมเขินพี่ พร้อมนะครับ The Voice 5ทีมโค้ชกล้องผู้ช่วยโค้ชแน็กไนเป็นห้องซ้อมครับ
บอกอย่าอย่านะฝากบอกอย่า
คนนี้เนี่ยเขาจะไม่สนใจเลยว่าหูคุณอยู่ตรงไหนหูใครอยู่ตรงไหน
เวลาเข้ามาต้องแล้วก็พูดให้เป็นจังหวะ
The Voice 5ครับทีมโค้ชดาผู้ช่วยโค้ชแหลม
อะไรนะ
เกิดอ้น
โค้ชแหมโค้ชแหมเมื่อกี้อันนี้โค้ชแหมแล้ว
ห้องซ้อมครับ
โอ๊ย แล้วแบบไอ้ตอนมันคับเนี่ยมันคับข้างหน้าได้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบว่าเฮ้ยน้องน้องเป็นใครอ่ะน้องไหวไหม บอกชื่อได้ไหม ไม่ เวลามากอง The Voice นะคะถามหาชื่อน้องให้ตีเสลดชื่อไหมอ่ะตีให้พี่ดูหน่อยนะคะ
ป๊อปออมแอมโฮไมแฮนห้องซ้อมครับ